ตัว A มันจะโผล่ตัวแรกของหมวดศัพท์เลยไง
มันนี่เจ้าท่า มันเสียวตรงไหนวะ
พอรู้ไหม
ผมพอรู้
พอรู้
ใช่พอ
สวัสดีครับผมน็อตครับ
สวัสดีครับผมเคสครับจังหวะ ใช่ ผมน็อตครับ
ผมเคครับ
สวัสดีค่ะเปรมค่ะ
สวัสดีครับสันครับ
สวัสดีครับผมซอฟครับ
ฟอร์มครับผม
ปกติช่วงเวลาว่างๆหรือเหงาๆนี่ทำอะไรกันบ้าง
อ่านหนังสือ
ออกกำลังกายครับ
ผมเล่นเกมอย่างเดียว
อ่านการ์ตูนค่ะ
เล่นเกมโทรศัพท์
คุยกับแฟนครับ
ปกติเป็นคนชอบเล่นสื่อโซเชียลมีเดียไหม
ไม่ค่อยเล่นครับปกติทำงานอย่างเดียว
ก็เล่นครับเล่นตลอดแหละ
ใช่ดิผมก็เห็นอยู่คุณน่ะเล่นตลอด
ก็เล่นค่ะส่วนใหญ่ก็หลักๆก็เล่น Facebook
ของผมก็มี Facebook แต่มี TikTok ด้วยหน่อยนึงติดตามเซย์เยสอยู่
เล่น TikTok ครับช่วงนี้
ดูมารีชอบดูมารีครับ
เราดูหนัง18บวกกันไหมหนังโป๊อ่ะถ้าพูดง่าย
ก็ดูก็เพราะว่าพี่เขาเพิ่งลากผมเข้ากลุ่มสวัสดีวันจันทร์
ไม่เคยดูเลยค่ะ
นานๆดูทีครับ
ถ้ามีแวบๆก็เคยมีเพื่อนใส่ให้ดูในฮาร์ดดิสก์แล้วเปิดดูกลางห้องสมุด
ไม่ค่อยดูครับไม่ค่อยดู คืออะไรครับ
อะไรสวัสดีวันจันทร์ของใครนะ
อ๋อเดี๋ยวพี่เค้ก
อ๋อพี่เค้กเหรอ
ตากล้อง
อ๋อแล้วก็
ซันดูเนี่ยซันเข้าเว็บอะไร
JAV Junkie ที่มันแบบโหลดเป็น BitTorrent มาเลยอ่ะ
มัน mass หน่อยก็น่าจะเป็น Pornhub แหละ
Pornhub ครับผม
แล้วถ้าไม่ใช่ Pornhub มีเว็บ
XNXX
VK โชว์เสียว
เพิ่งมีข่าวเศร้าไป
โคตรเสียน
Facebook มันขึ้นมาบอก
อ๋อ Pornhub เหรอ
โดนปิดไป
ชอบใช้ keyword อะไรในการค้นหา
ตรงตัวเลยอะหลุดไทย Japanese father อะไรเงี้ยแบบผมชอบแนวผู้ใหญ่เลยโอ้โหคุณลุง
ชอบเด็กเหรอ
คุณลุงแบบว่าคุณลุงกับเด็กเด็กสาวอะไรเงี้ยโคตรชอบอย่างงี้
เสียงไทยชอบฟังเสียง
อ๋อ
มีเสียง
แล้วถ้าเป็นหมวดหมู่เราชอบดูหมวดหมู่หรือคำศัพท์ไหนไหม
มินามิไอซาวะแค่นั้นแหละเต็มเป็นร้อย
คือเราดูหนังของเขาดูนานไหม
ดูจนจบเรื่องครับดูจนจบเรื่องครับ
High school เห็นว่า high school เป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมก็เป็นวะ
นักเรียนโรคจิตซะด้วยอ๋อแบบไอ้แก่บ้ากามอะไรเงี้ยนะ
ไอ้แก่ขอยนอน
อ๋อแก่ขอยนอน
เราจะมาทำ challenge ทายคำศัพท์หรือทายหมวดหนังของหนัง 18 บวก ถ้าให้เจ้าเนี่ยคู่ไหนจะเป็นชนะรวมคู่เราด้วยนะ
พี่ฟองกับพี่ซอฟเนี่ยน่ากลัวแต่ว่าแต่ไม่แน่นะ ไอ้ซัน
ดูจนจบเรื่องครับ ก็คือถ้าดูไม่จบก็ไม่เปลี่ยนเรื่อง
คำแรกคือคำนี้ครับ
JAV
โอ้มันก็ตรงตัวดีนะ
แล้วคิดว่าประเทศไหนที่มีตัว J ขึ้นต้นบ้างอะ
จาไมกาไหม
เมื่อวานเพิ่ง search อันเนี้ย
เข้าทางเลย
JAV Japanese Adult Video
งั้น AV AV มันก็ตรงตัวแหละ AV Adult Video
แต่ทำไมต้องมี Animal Video ด้วยนะพี่ แบบดูแมวดูอะไรเงี้ย
ดูแมวเขา
เขียนว่า JAV ซับไทยซับไทยจะเป็นหนังโป๊แบบญี่ปุ่นที่เขาทำแบบมีค่ายนู้นค่ายนี้อะไรเงี้ย คุณอากิระค่ะ อย่าค่ะ คุณอากิระ
ส่วนมากเนี่ยมันจะเซ็นเซอร์
มันจะเหมือนหนัง AV ไทยอ่ะ
ใช่
ที่
ถ้าเป็นไทยที่เป็นหนัง R แต่หนัง R ไทยนี่จะมีขั้นนี่คือจะไม่เห็นอวัยวะเพศ
JAV มันก็ต้องเป็น Japanese Adult Video อยู่แล้วหนัง
วิดีโอสำหรับผู้ใหญ่จากประเทศญี่ปุ่น
เพราะว่า
หนัง18บวกญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นนี่เขาแบบว่าถูกกฎหมาย
ใช่18บวกญี่ปุ่น
หนังผู้ใหญ่เขาจะหนังผู้ใหญ่หนังผู้ใหญ่ญี่ปุ่น นี่เป็นคำตอบครับผม
เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผม
ถือว่าสบายๆข้อนี้
ข้อนี้ชิว
ทำไมเราฉลาดจังวะ
มาเข้าสู่คำที่สองครับ
โอ้
SM
SM สลามนี่หมายความว่าทาส
อะไรวะเนี่ย slave แปลว่าแบบทาสอาจจะเป็นแบบสายทาสสายแบบ
ๆถ้าข้างหลังมันว่า master
Master
แปลว่า master แปลว่าผู้เชี่ยวชาญนะ
แบบขนหน้ากับแบบเจ้านายกับทาสอะไรเงี้ยน่าจะประมาณนั้น
S ต้องมาจาก
S ก็ซาดิส
ส่วน M ก็ต้องเป็น masochist
พวกเราเป็นคนดูหนัง18บวกกันบ้างไหม
ไม่เคยดูเลยค่ะ
ก็น่าจะเป็นทาสกับเจ้านาย
ท่านรักเงี้ยเหรอประมาณแบบว่า
ล่ามโซ่
ใช้อาวุธวะ
มาโซก็จะเป็นคนที่แบบชอบโดนทำโทษอะไรอย่างเงี้ย ไม่เคยดูเลยค่ะ
มีความสุขแบบเวลาแบบเล่นโซ่แส้ประแจมืออะพี่
เออ
ลากจูงอะให้เป็นหมาอะไรเงี้ย
อู้เคยดูด้วยเหรอ
เคยดูผ่านตาผมขอตอบครับประมาณว่าแนวทาสกับเจ้านายอะไรประมาณนี้
สายอุปกรณ์อะสำหรับผมอะอันเนี้ยต่อไป
เป็นทาสกับเจ้านายอะไรเงี้ย
เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผม
โซ่แบบว่าล็อกคอแล้วดึงเชือกอะไรเงี้ย
พี่พบแพทย์เหรอ
แล้วคำตอบนี้คืออะไรครับ
ให้แปลไทยก็แบบ
มัน
นางทาสพิศวาสอะไรงี้ไหม
ก็คือมันเป็นแบบออกแนว solid หน่อยมีอุปกรณ์พวกโซ่แส้อะไรพวกเนี้ยว่าไปครับผมมาคำที่สาม
โอ้คาวบอยคาวบอยเลยเนี่ยกับม้ามันเนี่ยคาวบอย ดักไอ้
ธีมคาวบอย
แนวนั้นอะแนวแบบลุยๆหน่อย
มีเชือก
แบบในลุยป่าอะไรเงี้ยใช่ป่ะล่ะ
คาวบอยคาวบอยจริงๆวะ
ถ้าพูดถึง JAV มันจะเป็นคาวบอยได้ไงพี่ คาวบอยนี่เขาสื่อถึงท่าไง มันจะมีคาวบอยกับ cowgirl ใช่ไหมมันจะมีคนหนึ่งเป็น cow ไง เป็นวัวไง อีกคนหนึ่งก็เป็นคนขี่ไงพี่
โห โคตรเฉียบอะ
คาวบอยอาจจะเป็นแบบทรงขี่ม้าป่ะ คาวบอย
อยู่ในฟาร์มไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่อ่ะนี่เราตัดไปเลยนะ
เออมันจะเป็นคล้ายๆหมวดแบบว่าผู้ชายเยอะกว่าผู้หญิงไหม
ต่างคนต่างมีปืนแล้วก็เอาปืนมาสู้กัน
พี่ถ้าดวลปืนนี่ผมคิดดีไม่ได้เลยนะพี่นึกภาพนะเว้ยคาวบอยเขาเป็นสิงห์ปืนไวอะพี่วิดีโอ จบเลยนะ
กงตูนะ อีกคนนึงก็
มันเป็นชื่อท่าเปล่า
แล้วมันจะมีแบบ doggy ท่าคาวอาจจะมีท่าคาวบอยเงี้ย น่าจะเป็นแนวแบบ country ครับแนวคาวบอยแนวอะไรเงี้ย
ผมว่ามันเป็นหนึ่งในการละเล่นนะพี่มันต้องเป็นท่าอะไรสักอย่าง ควงแบบนี้พี่
ใช่ปะ
เหวี่ยงไปรัดคอซึบดึงมามันนี่เจ้าท่า
อาจจะเป็นแบบ
บัวพันดีอะไรเงี้ย
แม่พันธุ์อ่ะ
ที่แบบว่านาง ใช่ไหมอ่ะ
ยังไม่ถูก
ไม่ถูกเหรอ
ยอมปะยอม
ยอมไหมครับ
ยอมครับ
คำศัพท์คำนี้คำว่าคาราบอยคือ นางเอกเป็นฝ่ายลุกตลอดเรื่องครับผมเหมือนแบบเป็นคนขี่ม้าไง
น่าดูเหมือนกันนะ กลับมาทำไม
นี่เราคิดลึกเกินไปใช่ไหมเนี่ย
ผมบอกแล้วผมว่าผมมาใกล้เคียงแล้วมันนี่เจ้าท่า
มาครับผมคำที่สี่
โอ้โห
Blow job
อันนี้คือผมแบบมีทุกเรื่อง นานด้วยเหมือนเป่าขลุ่ยเลยพี่ แล้วเขาเป่ากันข้างล่าง เพราะมันจะมีเสียงประมาณเรื่องเขาจะ add เสียงเข้ามาแบบ จะ บุ๊บบุ๊บบุ๊บอะไรอย่างเงี้ย
ว้ายรู้ไหมเนี่ย
ชัวร์เลยนี่
อันนี้
มีกิจกรรมทางเพศโดยการใช้
แน่นอน
ไม่อันนี้พี่รู้อันนี้พี่รู้
รู้อยู่
แบบผู้หญิงชัก ช่วยผู้ชายอะไรอย่างงี้ป่ะ ใช้มือใช้ปากอะไรเงี้ยใช่ไหม
เสียอารมณ์สุดๆเวลามันมีเสียงเนี่ยผมไม่ชอบความที่เขา add sound มาแบบว่ามันเน้นมากๆแบบว่า อะไรเงี้ยมันเกินจริงนะโหพี่ดูดขนาดนี้แม่งบวมนะเว้ยคือผมดูแล้วผมไม่รู้สึกแบบว่ามันเสียวตรงไหนวะ คือผมรู้แหละมันคืออะไร
เออพี่ก็รู้แล้วล่ะพูดขนาดนี้
มันคือการทำ oral sex อะครับ
ก็พวกนี้แหละว่าใช้ปาก
ภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะเรียกว่า oral sex
ใช่
โอเคครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ blow job
โอ้
โอ้
ซันแม่งเก่งว่ะ
สุดยอด
โอ้
คำที่ห้าครับ
amateur
พอรู้ไหม
ผมพอรู้
พอรู้
ใช่
เอาเลย
อันนี้เจอบ่อยใน Pornhub พี่ แปลตรงตัวมันแปลว่าพวกมือสมัครเล่นเนี่ยพี่
อ๋อแบบ
อันนี้มีบ่อยตาม Pornhub
คะเขินเขินอะไรอย่างนี้แบบ
มือใหม่หัดถ่ายอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อะไรวะน่ะ
เคยเห็นในบทไหนบ้างไหม
เคยเห็นแน่นอนคำนี้เพราะว่ามันเป็นตัว A ตัว A มันจะโผล่ตัวแรกของหมวดศัพท์เลยไงแต่นี่มันคืออะไร
นี่น่าจะประมาณ
พวกลุงวะ
เด็กสาวอะไรอย่างงี้ป่ะ
ผมว่าสายลุงว่ะแนวไอ้น็อตเปล่า
ถ้าไม่เป็นพวกแบบผู้หญิงแก่ๆก็ผู้หญิงสาวๆประมาณนั้นอ่ะ
ไอ้คำอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดว่าเราดูตาม JAV ที่เขาแบบตีพิมพ์มาใช่ไหมพี่ มันจะไม่มีคำนี้บนปกเว้ยเว้นแต่จะเป็นเรื่องเดบิวต์ของคนนั้นไง
First debut
มือสมัครเล่นแบบหัดถ่าย
มือใหม่หัดถ่าย
หนังของมือสมัครเล่นอ่ะ เป็นผู้หญิงที่เป็นมือสมัครเล่นที่ไม่ใช่ดารามืออาชีพอ่ะมาแสดงอะไรเงี้ย
ครับผมเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
โอ้โหโคตรชัวร์
โคตรล้ำอ่ะ
ใช่เหรอหน้าไป search ด้วย
โอเคครับมาคำต่อไปครับผม
Hidden
Hidden
แปลว่าซ่อนอะไรเงี้ย
ซ่อนหา
ไม่อันนี้เป็นแบบ hidden camera hidden cam อะไรเงี้ยล่ะ
Hidden
Hidden
ปกติ search แอบนี้ <coughs> เราใช้คำว่าอะไร
น้องเมียน้องเมีย What the fuck น้องเมียบรรดุอะ
Hidden ซ่อนหา
พูดถึง hidden ผมนึกออกอย่างเดียวเลยซ่อนกล้องแน่
อ๋อพวกซ่อนกล้อง
ซ่อนกล้องนะ
ตอนฉี่อะไรเงี้ย
พวกแบบโอ้ตอนฉี่โอ้ขอตอบว่างานแอบถ่ายครับ
แอบมีเพศสัมพันธ์
ยังไม่ใช่
ลักหลับอะไรเงี้ยเหรอ
ป่วยหรือเปล่าเนี่ย
ตั้งกล้องเหรอ
ไม่ได้
ตั้งกล้องแอบถ่าย
ตอบว่าอะไรครับ
ตั้งกล้อง
ซ่อนกล้อง
ประมาณนั้นอ่ะ
ๆคือผมไม่ชอบอะไรที่แบบกล้องซ่อนอ่ะ มุมกล้องมันไม่ได้ไงมันเหมือนแบบว่าเวลาเอาคนมาแบบเลื่อนกล้องตามอะไรเงี้ย ไม่ใช่แนวผมอ่ะ
โอเคพี่ว่าซ่อนหาของพี่ไม่มีความเป็นไปได้
ข้อที่ตอบว่า
เป็นแนวแบบ
ซ่อนกล้อง
หรือว่าแอบถ่ายอะไรเงี้ยครับ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผม
คำถามมันง่ายเรารู้เยอะว่ะ
คำที่7ครับผม
คอยเอาวิวนะ
เป็นยังไงนะ
เดี๋ยวพี่กลับไป search เลยนะสมมติเราไปมีเพศสัมพันธ์กล้องจะอยู่ที่ตัวเรามันก็มุมมองจากกล้องตัวเรา
อันนี้ผมก็ชอบใช้เพราะว่า
ชอบใจ
ชอบ search
คนถ่ายเอง
ไม่ชอบ search คำนี้มันได้อารมณ์สุดแล้วเหมือนเราเป็นคนแบบ
เราเป็นคน
คนจัดการเอง
แบบถ้าสมมุติว่ายิ่งมีแว่นสามมิตินะ
โอ้
เหมือนเราเป็นคนแบบเป็นผู้ชายเงี้ยโอ้
อย่างนี้เลย
ป่วยหรือเปล่าเนี่ย
Point of view
Point of view แบบจุดสนใจเหรอ
ประสบการณ์ที่ผมเห็นถ้าเป็น point of view คือส่วนใหญ่จะเป็นแบบว่ากล้อง GoPro พี่ point of view นี่ตอนนี้เห็นว่ากำลังมานะ VR ไง คนถ่ายติดกล้องไว้บนหัว
แค่ตัวเราเป็นคนเหมือนคนถ่ายอ่ะ
มันจะมีดาราพรพับคนหนึ่งอะพี่โคตรสวยถ่ายแต่แนวนี้อย่างเดียวเลยเอาไว้เป็นมุมแทนสายตา
สมมติใช่ไหมสมมติตรงผู้หญิงอยู่ตรงนี้
อุ้ยเราชอบมาก
เนี่ยสมมติกล้องก็อยู่อย่างคนดูจะเห็นในมุมมองที่เรากระทำ
ได้ไปสัมผัสจริง
บรรยากาศว่าจริงๆถูกต้องไหมครับผม
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
นั่นมันเซียนเลย
มันเป็นแบบมุมเสมือนจริงอ่ะ
ผมว่าเรื่องพวกนี้รู้ไว้ก็ไม่ผิดเพราะว่ามัน เอาไปใช้ได้อะมันเป็นไปใช้ในชีวิตประจำวัน
ก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับของมนุษย์
กระทำที่ตัวเองดีกว่านะครับ
เอาเป็นว่าโลกเราสมัยใหม่แล้วอะไรมันก็เข้าถึงเร็ว ใช้ก็ถูกกาลเทศะแค่นั้นเองอย่าไปใช้
แต่ในชีวิตจริงก็อย่านะปลูกขืนใจหลานเลย
ใจหลานอ่ะไอ้น็อตคนเดียวพอให้มันซื้อคนเดียวพอ
เหมือนผมแบบกำลังเปิดเผยตัวเองเหมือนเปิดโปงตัวเองว่าแบบ เราดูหมกมุ่นไหมแต่จริงๆผมว่าผมก็ไม่นะวิดีโอสำหรับผู้ใหญ่จากประเทศญี่ปุ่นมันนี่เจ้าท่า บุ๊บบุ๊บบุ๊บอะไรอย่างเงี้ย
เขาเรียกว่าเป็นคนมีความรู้
เขาเรียกว่าเป็นคนมีคลังคำศัพท์อยู่ในหัวพี่
ดูคลิปนี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่องเซย์เยสด้วยนะครับผม ถ้าพวกเราพูดว่าเซ ให้คุณพูดว่า
เย็ด
เซ
เย็ด
เซ
เย็ด
เซ บ๊ายบาย